ก่อนจะไปฟังข่าวฝากเพลงของผมก่อนนะครับ ฟังเต็มเพลงได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลย
สัมพันธ์ที่มีให้กัน อยากบอกรักเธอให้ได้ยิน ก็กลัวว่าเธอนั้นจะไม่ได้ยิน ก็คงไม่พร้อมบอกรักกับใครใคร เพราะอาจทำให้ตัวฉันนั้นเจ็บหัวใจ มีรักกี่ครั้งฉัน
พยาบาลสาวแซ่บต้องออกจากงานหลังเพื่อนร่วมงานเจอ OnlyFans ลงรูปสุดสยิว Daily Star นำเสนอเรื่องราวของอัลลี่ เรย์วัย สามสิบเจ็ด ปี คุณแม่ลูก สาม อดีตพยาบาลสาวประจำแผนกบำบัดพิเศษทารกแรกเกิด NICU ของโรงพยาบาลแห่งหนึ่งในบอสตัน สหรัฐ อัลลี่เล่าว่าในช่วงโควิด สิบเก้า ระบาดเธอต้องทำงานหนักมาก บางครั้งต้องควงเวรลากยาวถึง สิบสี่ถึงสิบห้า ชั่วโมงต่อวัน เพื่อแลกกับรายได้สุดจำกัดจำเขี่ยแต่ไม่นานอัลลี่ก็พบหนทางสร้างรายได้พิเศษ เมื่อเธอเปิด OnlyFans ลงรูปสุดเอ็กของตัวเองเพียงแค่เดือนแรกเธอก็ทำเงินไปถึง แปดพัน ดอลลาร์ ประมาณ สองแสนหกหมื่น บาทในเดือนเดียว ซึ่งมากกว่าเงินเดือนพยาบาลที่เธอทำอยู่มากมายทีเดียว แต่หลังจากอัลลี่ทำ OnlyFans ได้ไม่นาน เพื่อนร่วมงานของเธอก็ไปเจอ account ของเธอเข้า ก่อนที่จะไปฟ้องหัวหน้างาน จนเธอถูกเรียกพบหัวหน้างานยื่นคำขาดเธอว่าถ้าเธอไม่เลิกทำ OnlyFans ก็ต้องลาออกออกจากอาชีพพยาบาลไปซะ และแน่นอนอัลลี่บอกว่าเธอแทบไม่ลังเลที่จะทิ้งอาชีพที่เธอรักก่อนเดินทางเข้าสู่การเป็น sex creator เต็มตัว ซึ่งการตัดสินใจครั้งนั้นก็ตอบแทนอัลลี่อย่างมหาศาล เพราะในปัจจุบันเธอทำเงินจาก OnlyFans ได้มากถึง สามแสนห้าหมื่น ดอลลาร์ ราว สิบเอ็ด ล้านบาทต่อเดือนเลยทีเดียว